สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ หรือที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาร์ด้วยนะคะ วันนี้อามีชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว New Ford Ranger ตัว XL Plus Sport นะคะ เป็นตัวกระบะแคปยกสูงค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นตัวราคาใหม่ค่ะ ตอนนี้ Ford เราปรับขึ้น สามพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะถึง Ford ราคาจะปรับขึ้นแต่ อาร์ ฟรีดาวน์ให้กับลูกค้านะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะว่าฟรีดาวน์อาแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบคันกันเลย เดี๋ยวอาจะพาไปดูตัวใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ตัวกระจังหน้า F O R D Ford นะคะ ตัวนี้เป็นฟอนต์ตัวใหญ่สีแดงค่ะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้ทั้งหมดสามดวงค่ะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัว C ค่ะ เป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ เพราะในรุ่น New Ford Ranger ตัว XL Plus Sport ของเราจะไม่มีไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะคะ ใส่ตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดเป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายแม็กกันค่ะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะคะ มีขนาดเป็นขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมกับยาง Hankook เอ ที สอง นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหน มีลายให้เลือกนะคะ ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ตัวนี้ทับเจ็ดศูนย์ทับ อาร์ หนึ่งหก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดสติกเกอร์นะคะ ตัวลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ มีลายให้เลือกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า Ranger wildtrak นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดฟิล์มกันนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ บานหน้าและรอบคันนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะติดเป็นตัวเบ้ามือจับให้ไปนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำล้วนค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำล้วนค่ะ ตรงด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะติดสติกเกอร์คำว่า สี่คูณสี่ เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ชุด roll bar นะคะ ตัวนี้เป็นชุด roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ที่อยู่ในท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกันชนทางด้านหน้า แล้วก็ตัวกันชนหลังที่ติดมากับรถนะคะ อันนี้อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ใส่กระบะ liner ของ Ford แท้ให้ไปนะคะ เพิ่มเติมทางด้านหลังนะคะ ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ชุดครอบทั้งหมดจะมีโลโก้คำว่า Ranger สีแดงอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันเลยค่ะ สติกเกอร์สปอร์ตนะคะ และสติกเกอร์คำว่า Ranger อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะคะ ในรุ่นนี้จะมาจากโรงงานเลย ที่ติดเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวชุดกันชนหลังนะคะ ตัวนี้เป็นของ Outlander ค่ะ ใส่ห่วงให้เป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวชุดยางอะไหล่นะคะ แต่ว่าจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ ในรุ่นตัว New Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport ของเรานะคะ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ในรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หก สปีดค่ะ ตัว New Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport ของเรานะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ใหม่นะคะ มีขนาด แปด นิ้วค่ะ ใช้คำสั่งเสียงด้วยภาษาไทยนะคะ รองรับได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อของตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่เรามาต่อเพิ่มเติมให้กับลูกค้าตรงนี้นะคะ ตัวปรับระดับขนาดของกระจกนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะพับกระจกออโต้ได้นะคะ เพราะในรุ่นนี้เราใช้เป็นพับแมนนวลค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูตัวชุดฝากระโปรงหน้าค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวเบาะแคปให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบมีพนักพิงก็จัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว เครื่องฝากระโปรงหน้ากันค่ะ นี่นะคะ มันจะมีตัวเลื่อนนะคะ ล็อกให้เลื่อนอยู่ ต้องเลื่อนตัวนี้นะคะ ถึงจะเปิดได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะคะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโชคอัพฝากระโปรงให้ค่ะ อะไรทุกอย่างที่มาจาก Ford นะคะ เรารับประกันให้ สาม ปีแสนโลนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่จะรับประกันแค่ หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็ชุดแต่งภายนอกทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็แจ้งคุ้มครองภายในประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรวมๆรอบคันกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยค่ะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับอาได้เลย วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนว่าฝนทำท่าจะมานะคะ สวัสดีค่ะ